พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
กระทรวงอุตสาหกรรมเรามีอยู่ตอนนี้มีหลักๆเลยก็คือโครงการ SME ตามแนวประชารัฐเรามีสินเชื่อที่จะดูแลพี่น้องผู้ประกอบการ SME เนี่ยหลากหลายด้วยกันไม่ว่าจะผ่านทางของกระทรวงอุตสาหกรรมที่ทำมาตั้งแต่อุตสาหกรรมจังหวัดก็คือโครงการ SME ตามแนวประชารัฐที่สำนักปลัดดูอยู่นั้นอันแรกโครงการที่ 2 ก็คือติดปีก SME ที่ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือว่าดีพร้อมเนี่ยเราทำคู่กับบสย.ที่เปิดตัวไปเมื่อ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสำคัญที่สุดก็คือโครงการที่ปล่อยสินเชื่อดูแลพี่น้องผู้ประกอบการ SME ผ่านทางธพวก็คือธนาคาร SME D Bank ของเราไม่ว่าจะเป็น Decarbonize Loan หรือว่ากำลังจะมีโครงการใหม่ๆที่ทางตัวบอร์ดและทางกรรมการและ CEO ได้คิดกันอยู่เพื่อที่จะรองรับความเปลี่ยนแปลงของกติกาใหม่ของโลกเช่นกันที่เราบอกแล้วว่าเราต้องดูแลผู้ประกอบการ SME คือต้องมีความรู้คู่กับเงินทุนวันนี้กติกาใหม่ของโลกที่พยายามตั้งขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคาร์บอนหรือเรื่องของพลังงานเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมและทาง SME D Bank ได้คำนึงถึงทีนี้พอมันมีกติกาใหม่ขึ้นมาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเครื่องจักรเรื่องของการปรับปรุงกระบวนการเนี่ยก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นเราจะมาดูแลเรื่องพวกนี้ให้ทาง SME เขาอยู่ได้และสามารถปรับตัวได้เพื่อที่จะสู้กับกติกาใหม่ของโลกได้เช่นกันของพลังงานไม่เชิงปล่อยกู้เรื่องพลังงานทำเรื่องของการปรับอย่างเช่นเรื่องของ solar rooftop เดิมที่กระทรวงอุตสาหกรรมเราทำเรื่องของปลดล็อกไปแล้วทีนี้ถ้ามีผู้ประกอบการไหนที่อยากมีพลังงานสะอาดของตัวเองจากเดิมที่อาจจะต้องลงทุนด้วยตัวเองถ้าสนใจมาขอความสนับสนุนจากทางกระทรวงอุตสาหกรรมหรือทาง SME D Bank เราก็จะมีเรื่องกองทุนพวกนี้ให้ค่ะเป็นพิเศษที่จะดูแลเรื่องการปรับเปลี่ยนพลังงานเรื่องของคาร์บอนเรื่องกระบวนการทั้งหมดวันนี้มีการพูดกันในกระทรวงอุตสาหกรรมที่สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมกับทางพร้อมและทางกรมโรงงานสำคัญที่สุดคือเราต้องให้ผู้ประกอบการตระหนักว่าเราจะต้องมีแล้วนะมีอย่างแรกคือต้องมีความรู้ให้เท่าทันว่า supply chain คนที่เป็น supply chain อยู่ตอนนี้ที่ต้องรับของจากบริษัทแม่มาผลิตเนี่ยเรากำลังเจอกติกาใหม่ของโลกวันนี้เนี่ยจะทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยรู้ว่าในลายการผลิตของเราผลิตคาร์บอนเท่าไหร่คำนวณอย่างไรใครเป็นคนทำขั้นตอนเป็นอย่างไรราคาเท่าไหร่วันนี้เรื่องของตระหนักเนี่ยต้องมีก่อนตระหนักเสร็จต้องไปหาต้องมีที่ที่ให้เขาสามารถรู้ได้ว่าคำนวณได้ว่ากระบวนการของเขาเนี่ยเป็นยังไงทั้งหมดทั้งสิ้นก็ต้องใช้เงินนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือต้องทำควบคู่กันไปความรู้กับเงินที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมต้องทำไปทั้งสองด้านและเราได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากธนาคาร SME D Bank ค่ะถามว่า SME เนี่ยเขามีโครงการดีๆช่วยเหลือผู้ประกอบการอยู่แล้วที่มาเพื่อที่จะนำเรียนทาง SME D Bank อีกอย่างเรามีเงินอยู่แล้วเนี่ยสำคัญที่สุดคือต้องให้คนเข้าถึงเงินให้ได้มากที่สุดมีเงินไม่สำคัญเท่ากับมีคนเข้าไปใช้เงินแล้วคนเข้าไปใช้เงินได้อย่างไรให้มีประสิทธิภาพเราก็ต้องเป็นพี่เลี้ยงเขาด้วยวันนี้เหมือนที่บอกเรื่องของกติกาใหม่รวมถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีเนี่ยมันต้องใช้ควบคู่กับ SME D Bank ไม่ได้เป็นแค่แหล่งเงินอย่างเดียวแต่ต้องเป็นแหล่งความรู้คู่กับเขาให้ผู้ประกอบการด้วยใจสำคัญที่ มากระตุ้นให้ทาง SME D Bank ซึ่งเขามีอยู่แล้วแต่เราอยากให้เห็นเรื่องนี้เป็นลำดับที่ 1 ลำดับต้นๆการคัดกลุ่มมันเหมือนกับที่เราพยายามคุยตั้งแต่แรกว่าอุตสาหกรรมเนี่ยเรามีหลากหลายมากเราต้องแยกแล้วนะอุตสาหกรรมที่รอดอุตสาหกรรมที่กำลังมีปัญหาและอุตสาหกรรมที่มีปัญหาเราต้องคัดกลุ่มให้ได้วันนี้ทาง SME D Bank เนี่ยเขาก็มีประวัติผู้ประกอบการในหลายๆอย่างในหลายๆกลุ่มเช่นกันกระทรวงอุตสาหกรรมเราก็มีข้อมูลผ่าน iIndustry เช่นกันเพราะฉะนั้นเราต้องเอาข้อมูลทั้งหมดมาอยู่ด้วยกันเพื่อที่จะปล่อยสินเชื่อยังไงให้ถูกที่ถูกจุดเหมือนกับรักษาคนไข้ยังไงเอายาไปรักษาคนไข้ให้ถูกประเภทเรามีสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมเราต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่าเขาไปต่อไม่ได้เนี่ยเขาไปสายเดิมเขาสามารถปรับไปอยู่ในเทรนด์ใหม่ของอุตสาหกรรมได้หรือไม่ถ้าปรับได้ SME D Bank ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งที่ช่วยเขาเหมือนเมื่อสักครู่ว่าไม่ได้เปลี่ยนแค่วิธีการถ้าต้องเปลี่ยนกระบวนการเราก็เป็นผู้สนับสนุนนี่เปลี่ยนยังไงให้รอดก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นอุตสาหกรรมทันสมัยทันต่อยุคอันนี้เป็นงานใหญ่ของสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมและกระทรวงอุตสาหกรรมที่เราเคยทำไปเมื่อสัก2 อาทิตย์ที่แล้วที่เราดูแล supply chain ของ ICE ทั้งหมดให้เขาอยู่รอดให้ได้โดยการอยู่ใน supply chain อันนี้เหมือนเดิมเขาจะอยู่รอดโดยการเปลี่ยนไปทำอุตสาหกรรมประเภทใหม่เราต้องใช้ข้อมูลทั้งหมดที่ผ่าน iIndustry มามันเป็นข้อมูลดิบสำคัญที่สุดคือคนที่จะต้องแปลงข้อมูลอันนั้นมาให้มา grouping เนี่ยอันนี้ใช้เวลาซึ่งเราพยายามประมาณปีหนึ่งที่ให้เสร็จแต่ว่าอันนี้6 เดือนแล้วเราก็พยายามกันอยู่กลุ่มที่มีปัญหาที่กำลังจะแย่เนี่ยต้องไปกระตุ้นก่อนสำคัญของเราก็คือต้องอยู่กันให้ได้ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอันนี้ค่ะสำคัญที่สุดพี่น้องประชาชนที่อยู่รอบๆบริเวณโรงงานที่เกิดเหตุที่เราจะเห็นเรื่องของการลักลอบทิ้งกากขยะอุตสาหกรรมเราต้องดูแลชุมชนอันนี้ก็เป็นเงินกองทุนที่อุตสาหกรรมกำลังแก้อยู่เรื่องนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งจะมีเรื่องของกองทุนที่จะไปช่วยเรื่องของการเผาอ้อยทำยังไงให้การช่วยซึ่งกันและกันชาวไร่อ้อยผู้ประกอบการก็รัฐไม่โยนภาระไปที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทั้งหมดทั้งสิ้นก็อยู่บนว่า productivity ที่เราอยากเห็นว่าอุตสาหกรรมก็ต้องเน้นเรื่อง productivity เกษตรกรรมก็ต้องเน้น productivity แล้วต้องไม่กระทบกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในประเทศนี้ด้วย